นี่ก็เป็นแนวคิดดีๆของเกษตรกรท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เขาพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสค่ะด้วยการปรับสวนยางพารามาปลูกสละสุมาลีโกยรายได้เกือบ 2 ล้านบาทต่อปีนะคะว่าแต่อะไรคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนี้ตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วค่ะดีดี้พามาตะลุยสวนสละสุมาลีแปลงใหญ่เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่บนเนื้อที่ 25 ไร่เลยค่ะพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองเรืออำเภอรัศดาจังหวัดตรังปากใต้บ้านเรานี่เลยนะที่นี่เนี่ยเป็นสวนของนายสมบัติกุลกิจนะคะเป็นอดีตนายกอบต.หนองเรืออำเภอรัศดาที่ตรังด้วยที่เขาใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยชักชวนญาติพี่น้องนะล้มสวนยางพาราเลยหลังประสบปัญหาราคายางตกต่ำทีนี้เขาก็รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกสละสุมาลีตำบลหนองปรือนี่แหละค่ะคุณผู้ชมรวม4แปลงนะคะพิกัดตำบลหนองปรือนะ ถือเป็นแปลงปลูกสุมาลีแปลงใหญ่เลยนะคะอยู่ที่ตำบลหนองปรืออำเภอรัศดาจังหวัดตรังซึ่งขณะนี้เก็บสละสุมาลีขายได้แล้วทั้ง 25 ไร่โดยที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอย่างปีก่อนนี่นะคะเก็บสละขายได้จำนวน 40 ตันด้วยกันส่วนราคาหน้าสวนกิโลละ 45 บาทนะคะได้เงินเข้ากระเป๋ามากกว่า 1,800,000 บาทเข้าไปแล้ว โดยในรายได้จำนวนกว่า 1,800,000 บาทนี้นะคะเขาก็แบ่งเป็นรายได้ในสวนของคุณสมบัติเนี่ยซึ่งนอกจากเป็นอดีตนายกอบต.หนองปรือแล้วนะคะก็ยังเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยที่มีเนื้อที่ปลูกทั้งหมด 5 ไร่ได้ผลผลิตมา 12 ตันนะคราวนี้ทำเงินเข้ากระเป๋ากว่า 600,000 บาทเลยล่ะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเดินทางมารับซื้อถึงสวนด้วยนะพร้อมการันตีคุณภาพของสละสุมาลีที่ตำบลหนองปรือจังหวัดตรังที่นี่ด้วยนะคะว่าปลอดภัยจากการใช้สารเคมีใช้เทคนิควางกับดักล่อแมลงด้วยสายไฟแล้วก็คุณผู้ชมล่อแมลงด้วยแสงไฟนะไม่ใช่สายแสงไฟและกาวดักแมลงทำให้ติดผลดกลูกมันจะใหญ่ แบบนี้เลยผลผลิตคือถ้าแกะออกมาแล้วคุณผู้ชมรสชาติเนี่ยมันจะหวานนำอมเปรี้ยวนิดๆนะคะแล้วก็มันจะหอมด้วยเนื้อเนี่ยแน่นชุ่มคอจึงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะโดยไม่ได้มีการแปรรูปค่ะเนื่องจากว่าแบบผลสดคุณผู้ชมก็แทบไม่พอขายอยู่แล้วนะตอนนี้ ที่นี่นายสมบัติยังบอกด้วยนะคะว่าราคาสละสุมาลีเนี่ยมีแนวโน้มดีกว่ายางพาราเยอะมากนะคะหากเปรียบเทียบกันง่ายๆค่ะ กรีดยางพาราเนี่ยเขาต้องกรีด 7 วันนะยังได้ผลผลิตไม่ถึง 1 ตันเลยแต่เมื่อหันมาทำสวนสละสุมาลีคุณผู้ชมสามารถตัดผลผลิตขายได้เป็นตันนั่นหมายความว่ารายได้เนี่ยแตกต่างกันมากนะคะเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วก็คุ้มค่าจริงๆพร้อมบอกทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าถ้าครอบครัวไหน รักการเกษตรเนี่ยสามารถเดินทางมาศึกษาดูงานได้เลยที่สวนสละสุมาลีนะคะ ที่นี่เลยนะคะโดย คุณนี่แหละค่ะคุณสมบัติเนี่ยเขาก็เชื่อว่าอาชีพปลูกสละสุมาลีนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางรอดของพี่น้องเกษตรกรได้นะคะ ใครสนใจไปกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะพิกัดสวนนี้อยู่ที่ตำบลหนองปรืออำเภอรัศดา จังหวัดตรังค่ะ เป็นสวนสละสุมาลีแปลงใหญ่บนเนื้อที่ 25 ไร่คุณผู้ชมนี่เลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ